คอปเปอร์
อยากจะให้ฉันไว้ ไปยังไงเฮียเราไปแล้วหรือจะเราดูแฟนเฮียก่อนก็ได้
ตู้เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ตรงโต๊ะครับนะคะ
ผมว่าเขาน่าจะเอา
ก็นี่ขอไปดูเหรียญ
เอาวิปเปอร์นะ เอาวิปเปอร์เขาไม่ดีหรอกผมว่าเขาน่าจะไป
ผมไปแล้วเฮียเจอกันครับ
เจอกันน้องชายใจมากเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวบอกไป
โอเคครับ
ครับ
อะไรนะโทนี่
ผมว่าเขาน่าจะจำจำนวนไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเฮียคิดว่าเขาจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อาจจะไม่พูดตอนนี้หรือเปล่า อาจจะคิดเยอะ
ว่าจะพูดดีไหมหรอ
อืม
ไม่เป็นไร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 ไม่มี
แกงผู้หญิงก็หลวงนะ
มึงเอ้ยไม่ใช่กูก็รักมึง
ตอนนี้ได้20เหรียญแล้วเพื่อน
อุ้ยเก่ง
กี่เหรียญแล้วนะ
20เหรียญเป๊ะ
ตอนนี้เราได้20เหรียญแล้วเหรอ
กี่เหรียญแล้วนะพี่ตอนนี้
ประสาทจะแดกว่ะ
ต้องติดหมดเลยอ่ะ
มันต้องแยกกิจประสาทเพื่อจะฟังเขาวะ
คุยกันรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะ
น้ำมูก
คุยรู้เรื่องคุยรู้เรื่อง อะไรอ่ะมึงจะทำอะไรกู
ถ้าในนี้ โอ้โห ลงไม้ลงมือด้วย
เลือดกูขึ้นหน้าเลือดกูขึ้นหน้า
มึงกูขาดแค่ตังค์กูขาดแค่ตังค์ที่สุดท้ายกูขาดแค่ตังค์
ไอ้ฤดูมา
กูขาดแค่ตังค์
เลือดกูขึ้นหน้าเลย
ไปกดตังค์มาไปกดตังค์มา
ไอ้ฤดูมามากมันทำมึงไอ้ฤดู ไอ้ฤดูใบไม้ใบไม้ไม่ผลิตมันทำ
ใบไม้ใบไม้ผีไอ้บ้าเลย
นี่ไง ไอ้ปังมันยังไม่ทำบ้าน
เพื่อนเราโดนวัวออกจากว่า EF อีกแล้วเพื่อน
อุ้ยเอ้าเอ้ย
ตบน้องผมทำไม
เฮียครับ
ผมทำไม
เอาแล้วไอ้แสเอาแล้ว
จะเปิดใช่ไหมมาเจนต้า
เฮียโดนตบ
ทำไม
เฮียโดนตบ
ตบน้องเขาอ่ะ
เฮียโดนตบครับ
ใครบนตบชื่ออะไร
โดนตบ
สนิม
โอ้โหใจหายใจความขวัญเอ้ยขวัญ
ตบผมทำไมครับ ผมทำอะไรผิดเนี่ย เฮียช่วยผมด้วย
ขอโทษขอโทษ
สนุกสุด
ขอโทษขอโทษ
ควีนไหนวะน่ะ
ผมไม่เคยโดนผู้หญิงตบเลยครับเฮีย
เหวี่ยงจำชื่อไว้สนิม
รู้ไหมว่าแก้ม นิ่มๆของน้องผมไม่เคยมีใครมาแตะนะ
นี่ครับผมโดนตบครับเอามา2,000
คุณตบด้วย
2,000ขอโดนหน่อย2,000นะจ้า
เฮียเขาจะเล่นตีนเฮียเล่นตีนเขาเล่นตีน
ถ่ายรูปผู้เสียหายค่ะถ่ายรูปผู้เสียหาย
ของต่ำด้วย
ดูดิเฮียเขาเล่นตีน
ถ่ายรูปผู้เสียหายค่ะถ่ายรูปผู้เสียหาย
ใช้ความรุนแรงใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงไอกิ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 
ฮะ
มึงอย่าบอกนะมึงอย่าบอกนะว่ากูสมรู้ร่วมคิดกับมึงอย่าบอกนะมึงอย่าบอก
กูไม่พูดว่ามึงเป็นคนผู้สมรู้ร่วมคิดใช่ไอ้สปริงไม่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกูจะไม่บอกกูจะไม่บอก
เอ้า
เฮ้ย มากไปมากไป
ยาวสองคน
อีกคน
ยาว
นี่เราคือออกตัวเราจะออกตัวให้เพื่อน
ออกตัวใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้จะออกตัวแค่มือมันลั่นไปเอง
อ่า
ไปเข้ามุมไม่เราเข้ามุมเลยเราเข้าเราเรื่องออกมาเข้ามุมเลย เข้ามุมเลยเราเข้ามุมเลย เข้ามุมเลย เข้ามุม เข้ามุมเลย
เพื่อนเพื่อนวิ่งไวจัง
เฮียผมจะตบหน้าสองรอบแล้วครับเฮียควีนจะเอาแก๊งควีนจะเอาเฮียแก๊งควีนจะเอากับเราครับเฮีย
ไปไหนวะไปไหนแล้ววะ
เอาละ
ไปเอาของที่ตู้
นู่นนู่นนู่น
แล้วก็เงินด้วยเงินแดงอ่ะไอ้เงินแดงอ่ะ
ไม่เอาเงินแดงมาทำไม
ไม่เงินอะไรที่มึงให้กูตีอ่ะเงินแบงค์อะไรน่ะ
เงินเขียว แล้วตอนเนี้ยเหลือดำมันเท่าไหร่
ฮะ
กดมาได้สองทีอ่ะกดเงินมาได้อีกสองที
ไม่ตัวมึงตอนเนี้ยเหลืออะไรบ้างไอ้ชาม
ตอนนี้ขาดแค่เงินแล้วก็ไอ้ใบอีกอย่างที่มันเหมือนตังค์มันคืออะไรอ่ะ
ใบดำๆใช่ไหม
เห็นด้วยครับ
อ่าฮะ
ไม่เห็นอะไรมั้งงูฉกตาแตกละจริง
ไม่
ขาดแค่เหรียญเดียวใช่ป่ะเจ
เออ
ใช่ใช่แค่เหรียญ
เอาหมูแอบ
คุณนะเนี่ย
ครับเปลี่ยนได้เลยแม่เอาเลย โอ้แม่ใช้เลยปกติเป็นโทรศัพท์แม่แล้ว น่าจะ
ใครเอาเงินเขียว
น่าคุณเฉยๆมั้งฮะเดินผ่าน
903
จินสวัสดีครับ เข้าไปทำอะไรข้างในอ่ะ
ปวดหัว
กินมาดูคนแอบฟัง
มึง
อ๋อ
มึงมาเต้นกันเร็ว
พี่น้องปวดหัว
เข้าอยู่
ไมเกรนขึ้น
90
อันนี้คือกู
มึง
ใจเย็นนะน้องอย่า
เอาไว้กูคำหนึ่งดิ
เอา
ใช่เอาไว้กูคำหนึ่งดิ
เขายิ้มแล้วเขายิ้มแล้ว
มึงเขาก็
เอามึงเอามึงเอาไปไหนอะกูกำลังคำเลยเฮ้ย
เดี๋ยวลองเพลงให้ฟังแล้วเดี๋ยวหายกัน
มึง test ใหม่ก่อนเลย อันดับแรกมึง test ใหม่ก่อน
มันเป็นตังค์เหมือนตังค์ใบสีดำ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแล้วเราหายกันได้ไหม
อ่ะ
เออเนี่ยสนิมร้องให้ฟัง
เฮียอ่ะเฮีย ให้เฮียหลงผมพอใจอ่ะ
ซิงเกิล
แล้วผมนั่นเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ว่าคิตตี้เปิดไม้เมือง
พี่แทงหนูเลยพี่แทงหนูเลยหนูฟังไม่ได้พี่แทงหนูเลย
นี้
อันนี้เขาอันนี้ล้อเลียนแล้ว อันนี้ล้อเลียนแล้ว
เออล้อเลียนล้อเลียนใช่ไหม
แจ้งนายกได้เหรอมั้ง
เอ้ยพอแล้ว
เป็นอะไร ใครเหยียบหางวะ
วันนี้รู้สึก
ใครเหยียบหานะใครเหยียบหูมันวะเหยียบเอาดูดิเพื่อน
เอ้ยมึงบูลลี่หูกูอีกแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงดูมึงดูหูหูมึงแดงอ่ะหูมึงแดง
มึงบูลลี่หูกูอีกแล้วนะ
กูไม่ได้บูลลี่หูมึงเลยแต่กูอยาก
อย่าให้เจอข้างนอกอย่าให้เจอข้างนอก
รู้อ่ะ เขาถืออาวุธมึงเขาถืออาวุธ
อุ้ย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 ขาแข็งว่ะมึงกูขาแข็ง
พี่เขาก็แข็งนะพี่เขาก็แข็งอาวุธ
หมายถึงขาเฮียขาแข็งเหรอ
ไม่ถึงขา
เฮียขาแข็งเหรอ
อาวุธ
ตาตาตา
อาวุธในมืออาวุธในมือ
อ๋อ
กินกาแฟดิตอนเช้า
เขากระซวกเขากระซวก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่หือไม่เออไม่หือไม่เออไม่หือไม่เออไม่
ทำไมเหลือกูคนเดียวอ่ะ
หือไม่
ยืน
ไม่เหลือกูคนเดียวอ่ะ
ใคร
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
ปุ่มไหนอ่ะปุ่มอันไหนอ่ะ
มึงอะไรมึงอะไร
อันไหน
ใครกันนี้
มึงนั่นแหละมึงอ่ะมึงอ่ะ
ท่าเวท่าเวท่าเวท่า
เนี่ย พี่คนนั้นมันเป็นคนส่งเป็นคนคิดเนี่ยไอเนี่ย
ใช่ใช่มึงไม่เกี่ยวเลย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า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 โลกมึงอย่ามึงอย่า
นะศิลาใครมีเบอร์นะศิลา
นี่อันนี้ท่าอะไรอ่ะอันนี้ท่าอะไรอ่ะ
เขาตั้งการคู่
นี่ก็
แม่ด้วยอุ้มมังคุดเขาตั้งการด้วยอุ้มมังคุด
ฮัลโหลครับขอเบอร์นะศิลาหน่อยได้ไหม
แป๊บนึง เรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยมึง
อุ้มมังคุด
อุ้มมังคุด
ครับ
ใช่
โอ้โหหมดเลย
ใครเป็นคนขอ
เดี๋ยวกูเฮ้ยเอางี้
เดี๋ยวเสียทรง
ส่งชื่อมา
เก็บเลย
เรียกแกเรียกให้หน่อยอะครับ
มึงอย่ามึงอย่าล้อเขา
มังคุดเลย
ทวิตเตอร์ถามไปก็ได้ครับ ผมไม่มีอ่ะ
เขา
ผมไม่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 
เสียศูนย์
เก็บอุ้มมังคุดเขาเลย
ขอบคุณครับ
อุ้มมังคุด
เก็บอุ้มมังคุดเขาเลย
อังอังอังเอ้ยบ๊อบบ๊อบฮาเล่
เอ้ยนี่สภาก็มีแค่อ่างเนี่ยเอาไอ้เหี้ยจะเจอนักติดเราทำไมอ่ะเออฮัลโหลสภานี่ไงสภาเขาจะขึ้นคน
เออบ๊อบสภา
ติดแล้วอ่ะ
ยาฮู
ดีให้ควีนขอให้ควีนนะ
นี่ไงสภาสภาอยู่นี่ครับ
ขอบคุณค่ะไอ้ซัมกระเป๋าอะไรซัมเมย
สภาหรือภาระ
ก็จะอ่ะ
ควีนควี
อันนี้คือแบบว่าเราเรียบร้อยหรือเราปวดเยี่ยววะเพื่อน
มึงปวดเยี่ยว
ใช่ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงมา
มึง
มึงเขาถืออุ้มมังคุดอีกแล้วเขาถืออุ้มมังคุดอีกแล้ว
อุ้มมังคุดมึง
ทำอะไรอ่ะนี่เราตีอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ใช่อุ้มแล้วกูว่ามันไม่ใช่อุ้มแล้ว
เอ้า
ปืนฉีดน้ำมึงปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้
น้ำ
ปืนฉีดน้ำ
กูดิมึงอย่าวิ่งหนีกูดิรอกูด้วยรอกูด้วย
มึงปืนฉีด
มึงอยู่กูก่อนมึงอยู่กูก่อน
ไม่มีเหรอครับ
โอเค
มึงอย่าปากแซบได้ไหม
ทำไม
เหล็กก็ไม่มี
กูไม่เคยทิ้งพวกมึง
พูดเก่งจังวะ
มึงอยากให้เขารู้ว่าเรากลัวเราต้องขึมเราต้องเรากลัวเรากลัวเขามึงเรากลัวเขา
โอ้ยวิ่งเล่นเป็นสนามเด็กเล่นเลย
ปืนลั่นสองนัดปืนมันลั่นผมจะยิงนัดเดียวปืนมันลั่นสองนัดทำไมเมื่อกี้ปืนออกสองนัดไว้จัดเหลืออีกสองทีได้วะเมื่อกี้คลิกทีเดียวออกสองทีเหรอวะ
เพื่อน
อย่างเงี้ยเขามีสายยางด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไหนวะ
นี่สายยาง
ฮะเรียบร้อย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 ครับ เรียบร้อย
ยังไม่ผ่า
เรียบร้อย
อืมพยัง
กลัวกลัวกลัวจะฉี่แตกแล้ว กลัวจะฉี่แตกมาแล้ว
อีกแล้ว
กลัวจะฉี่แตกมาแล้วอะว่าเออมีปืนเราก็มีปืนอ่ะเนี่ยเราก็มีปืนเนี่ยเราก็มีปืนก็มาดิมีปืนคนเดียวเหรอเราก็มีปืนเราก็มีปืนเราก็มีปืนมีปืนคนเดียวเหรออ่ะเราก็มีปืนอ่ะแหละ
ได้ไหม พอแล้วเปื้อนโอ้โหสกปรกสุด
ปืนอ่ะก็จะทำไมอ่ะก็มีปืนเนี่ยปิ้วปิ้วปิ้ว
เปื้อนสุดเล่นน้ำด้วยเฮียดูดิเฮียโอ้ชีวิตเฮ้ยพอแล้วตอนนี้เล่นน้ำใช่ปะใครอยากเล่นน้ำใช่ไหม
ปิ้ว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 
เฮียครับเฮียช่วยด้วยฮะเฮียครับ
ปิ้ว ครับครับว่าไงครับใครแกล้งใครแกล้งเราอ่ะไหนบอกเฮียที่ใครแกล้งเราอ่ะพูดเนี่ย
ตลก
แกล้งเราบอกเจ๊
เฮียโทนี่เอาซันเฟอร์ไหม
เอาครับมีเท่าไหร่อ่ะ
พี่แบ่งให้
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ชามยังไม่ได้หลอมเลยนะ
ไปหลอกมาก่อนไปหลอกมาก่อนไปหลอกมาก่อนหลอกมาก่อน
ได้
ยาวนะใช่ไหมเดี๋ยวตัดให้เอาไหม
เออนี่นี่เอาช่วยใช้เท่าไหร่อ่ะ
ตัดไหมให้ตัดไหม
เจ้าอัน
ชามไม่เคยขายเฮียชามไม่เคยขาย
แล้วเราทำซื้ออันละ300 300
อันละ300
ใช่หลอมนะหลอมนะ
โอเคได้นะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
พอแล้วไม่เชื่อต้องเชื่อแหละหัวจะปวดสุดๆเฮียอุ้มผมหน่อยผมเมื่อแบบดีกว่าสมมติโดนเฮียโดนด้วย
ลงมานอก
ฮะฮะ
ฮะฮะ
อะไรนะ
เอในดีซีเขายัง
อุ้ย อุ้ยลูกเทพมึงลูกเทพ
มึงอุ้มไข่ไว้
สาธุรอบนี้สามตัวตรงครับเฮ้ยกินเกลือมานานแล้ววันนี้เหรอวะ
เอาไปเลยได้ไหม
สามตัวตรงมา
1 2 2 1 2 2
ได้ไหม
เทพเจ้ามังคุดมึงมาอุ้มมังคุดงวดนี้ขอสามตัวตรงและจะถวายหัวไอ้หนิงให้เลย
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยไม่
ให้ได้เลยใช่ไหม
โตโตโตพูดผิดพูดผิดกูตื่นเต้นกูตื่นเต้นกูจะรวยแล้วปากกูสั่น
มึงไหว้ท่านั้นเหรอวะ
อ่ะให้กูไหว้
ไหว้กันท่านั้นเหรอวะ
อ่ะกูไหว้แล้ว
ได้ได้
บูชาพระอุ้มมังคุด
เอ๊ะใครนะต่อไปใครนะวิเวียนใช่ไหม
เออ
ส่ง
มึงกดพร้อมกูมึงกดพร้อมกู
ไอ้ซอม
แล้วอยู่เปล่ารอบนี้มาละรอบนี้ดูมึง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 ดูคนอุ้มมึงดูคนอุ้มจีและจีจีจีหอยจีหอยจีจีหักคืนอยู่หักคืนจื้อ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 ชั้นไหนชั้นไหนจะคุยกับเทพชั้นไหน
ฮัลโหลหายใจทางไหนกันอ่ะ
หายใจทางเหรอรู้จักกระเป๋า
เอาวะรอบนี้
อันนี้เขาไม่เรียกว่าพูดไม่หยุดนะ อันนี้เขาเรียกว่าพูดมาก
เฮ้ย
มาช่วยน้องด้วยน้องปวดหัว
โอ้โห
เดี๋ยวอย่าบอกว่าอะไร
นึกว่าจะหยุด
ดีใจดีใจ คือแบบ
ไม่เพื่อนหายยังไม่หยุด
จริง
อีเหมีย
วะ
บอกให้มึงเงียบ
กู
เงียบไอ้กี่ก็พูด
แล้วกูจะไม่พามึงทำงานนะ
เหมือนกัน อุ้ยไปอุ้ยโดนโดน
พูดเบาๆ
โดนโดน
ได้
พี่เอิร์ธทำงานพี่เอิร์ธทำงานพี่ก็จะไม่ได้เข้าแก๊งพี่ก็จะแบบว่าเป็นเด็กคนละอย่าง
ไม่ได้พูดเบาๆพูดเบาๆพูดเบาๆเขาใจสมาธิอยู่
เลยไอ้สปริงอ่ะ
ปั่นประสาท
พูดเบา
นี่เลยสามคนน่ะ
โดนตีเลย เข้ามุม
สปริงไปสามคนไปยืนกลางน้ำว่าสามคนนะตรงนู้น
อ่า
ยืนสำนึกผิดตรงนั้นสามคนเลยนะไป
โดนซะ
เขาทำอะไรกันอะ
ไอ้
โดนทำโทษอยู่ในน้ำสามคน
เอามาเต้นปูหนีบอีปีกันเถอะไปเต้นปูหนีบอ๋อเฮ้ยหายไปหนึ่งว่ะ
เขาเรียกเราเขาเรียกเราจริงเขาเรียกเราเขาเรียกเราเขาเรียกเรา
อะไรไปแบบนารูโตะ
เราสำคัญเราสำเราสำคัญเราสำคัญเราสำคัญเขาเรียกเรา
โอเคค่ะ
ดูคนละตาบอกกูเอาว่ามึงตาบอกกูมึงสวย
อ่ะเดี๋ยวส่งชื่อให้นะ
เธอหลิมไหม
ผิดว่ะ
ไหนอ่ะ
น่ะอังอ่ะหนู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 คนนู้นน่ะ ดูดิ
เอาคนไหนนะ
นู่นน่ะ
155ค่ะ
ดีสุดนะคนนี้
ไอ้
โอ้โทนี่มันนี่
เสร็จยังอ่ะเพื่อน
อะไรอ่ะ
หน้าโปะยาสลบแล้วอุ้มไปปล่อยหรือเปล่า
คนไหน
คนชื่อสนิมอะพูดโคตรมากเลย
เอาละผมมีของแล้ว
เดี๋ยวเปลืองอะดิ
แต่เปลืองใช่แต่ก็สนุกสนุกได้หมด
เพราะเราอุ้มเองมันอุ้มขึ้นรถไม่ได้ไง
เออ
มันต้องมัดขามัดมือไว้เม่ง
เอาปะล่ะเอาปะถ้ามาหามันก็คุยโทรเรียกอีกสองคนของเรามา
อุ้มมาทิ้งน้ำ
อืม
ปั่นที่หมายใครวะ แกงเรา
เออ
เปรมเหรอ
ไอ้เปรมใช่
บะจำบะ
ไอ้เปรมสวัสดีครับ
ทำส้นตีนเลย
อยู่นี่อีกนานปะ
จำบะจำบะ
เสร็จหมดแล้วทุกคน
เสร็จแล้วเข้าเมืองกันไป
ไปไปไป
ยังไม่ถ่ายรูปเลยใช่ป่ะไปผับก่อนเนาะ
จำบะจำบะ
เออเฮียผมจะใครเครียดด้วยเอาละ
มีใครเอายาไหม
เอาดิ
จำบะจำบะจำ
ใครนั่ง120โลมาใช่วะผมเสริญตูดได้ใช่วะรถ
เขามาเปิดอะไรตู้นะเปิดบ้างดิอะเปิดบ้างอะ
มีใครเอายาไหมครับ
มึงมีตู้ป่าวะ
มีใครเอายาไหมครับ
เอาฟรีเหรอฟรีเหรอ
ไม่ขอแก๊งดิครับ
ตีด้วยมันเขี้ยว
ไอ้เหี้ยเห็นแล้วหงุดหงิดว่ะคนดูแม่งพิมพ์อะไรเยอะวะกูงัด ฮะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่รอดไป ไปเฮีย
ไปไปไป
ไป
ไปด้วยกันได้ปะเฮียอันนี้ว่ะ
ได้ดิไปดิ
รถคันนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหม
มันเอามันไปไม่ได้มันบั๊กไม่ใช่หรอ
เธอขับให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อี
ขึ้นได้ไหม
รถจริงปะเนี่ย ฮะนี่มันรถของจริงปะเนี่ย
งัดขึ้นนะ แต่เขาเจ็บแน่อะ
คือรถขับออกมาไม่ได้หรอ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน feel แก๊ง no feel ผู้ชาย feel แก๊ง feel แก๊งเพื่อน อ๋อ
เฮียเปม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 มานี่หน่อย
ว่าไงครับ
เดี๋ยวให้ไปขับรถคันนี้ให้หน่อยดิขับรถคันดำเนี่ย เดี๋ยวผมจะขับโฮมเมดไป ขึ้นเรื่องอะไรเฮีย ตอนไหนอะ
เออพี่กดล็อกไม่ได้ดิ เฮ้ย มึงปะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้โหแพงจัดเลย
ฮะ
แพงจัดเลย
แพงจัดคือ
นาละ2,000เลยดิเอ้า
เฮ้ยคิดมากคือมา
ไปผับใช่เปล่า
ใช่เนี่ยเฮียขับรถคันดำไปนะเฮียหลงมาผมปะ เอฟเอ็ม
มึงต้องการอะไรวะมึงไม่จอดตรงนู้นวะ
ไม่รู้
เฮียงัดปะงัดปะงัดปะ เฮียผมถามคำเดียวซิ่งซิ่งแล้วงัดปุ้ง แล้ว
เอาดิเอาดิ
หลบปะ
เอาดิ
โอเค
ยี่สลบปะวะนั่น เอาไปดิกระโดดงาน ไอ้โทนี่มองไม่เห็นเหรอ
ขอโทษทีครับ
ของจริงมันของ
โทษทีครับ
อยู่ดีนะอยู่ดีตกมา
หาหมอ
รถดูรถ
มีกล่องซ่อมมีกล่องซ่อมปะเอามาปะ
ใช้กล่องใช้กล่อง
มี
เอาลงไปลงไป
มีเยอะด้วยในตู้โคตรเยอะ
เออกระเป๋าอะไรเอากล่องซ่อมให้
เมื่อกี้นึกว่าเป็นบัตร
กล่องซ่อมให้ครับ
ดูหน้าคนขับ
2 5 กล่อง
วิแต่เขาลืมอ่ะอยู่
คุณ
เราก็
ไอ้พวกเราไปยืนลุมรถเขาดิ ยืนลุมรถเขาดิ
ควักปืนเลย
ยืนดิพวกมึงยืนดิ
ทุกคนควักปืนดิควักปืน
พ่อมังคุด
ปิ้วปิ้วปิ้ว
สาบานว่าไม่เห็น
โทนี่เราไม่ไหวนะเว้ย
ปิ้วปิ้ว
10 ต่อเท่าไหร่วะเนี่ย
ควักปืนนี่ควักปืนหนิมควักปืนเร็ว ปิ้ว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 อ่ะแล้วกูจำกลิ่นรถคันนี้ได้แล้ว กูเยี่ยวจนจำกลิ่น
กูเช็คอินไปแล้ว
ปากดี
กูเช็คอิน
ก็แบบ
ปากดีนะเด็กวัด
ไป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 
ก็เป็นเด็กวัดแล้วไงอะคะเด็กวัดแล้วไงอะคะ
แม่งกูนึกว่าบัตรละเอียโอ้โห เฮ้ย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 ปืน อ่ะเราก็มีปืนเราก็มีปืนเราก็มีปืนเออเราก็มีปืนเออเราก็มีปืนเออปิ้ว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 เปียกอะเปียกไปดิเปียกอะเปียกเลยกระจกกระจกมัวกระจกมัว กระจกเป็นตะกัวเป็นตะกอนเป็นเอา
เราจะมาขวางหน้าเราทำไม
อ๋อสวัสดีค่ะที่นี่แม่ค่ะ
รั่วทั้งแก๊งของจริงว่ะ อีกทีสลบแน่อย่าเลยพอแล้ว
ถอยหลังว่ะถอยหลังเถอะว่ะ
สวนดิพี่มึงถอยหลังสวน
มันไม่ขับรถดีดูเฮียดูดิเขาขับรถอะไรเนี่ยดูดิ
เฮ้ยคุณอย่าแกล้งได้ไหมคะนี่
เอาดิเอาดิเอาดิรถพัง
ใจร้ายด้วยไปดีกว่า
จะแนว
มีคนจริงจังไปดีกว่า